สวัสดีจ้า กลับมาพบกับอาจารย์ซันคเนชาพันล้าน ก่อนที่เราจะไปดูดวงประจำสัปดาห์กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อคุณจะไม่พลาดในคลิปของการดูดวง ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปีฉลูนี้ เราก็จะอัปโหลดคลิปของการดูดวงผ่านในช่องทางของ YouTube แต่ถ้าใครสะดวกในช่องทางของ Facebook นะคะ เราก็มาเจอกันได้ในคเนชาพันล้าน เว้นวรรคแล้วก็อาจารย์ซันค่ะ หรือว่าพิมพ์แค่ search คำว่าคเนชาพันล้าน เราก็จะได้เจอกันแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็มาดูไพ่แต่แต่แต่นี่จ้า ดูไพ่กันนะคะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และอาทิตย์เราไม่ได้เล่นบอลลูนสีหรือบอลลูนจังหวัดหรือบอลลูนอะไรกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อี พี นี้จะเป็น อี พี ส่งท้ายนะคะ พี่ปีหนูทองก็จะบ๊ายบาย แล้วต่อไปก็จะเป็นพี่ปีฉลูมาหาเราแทนนะคะ แล้วก็ไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาดูดวงประจำสัปดาห์กันเลยดีกว่าว่าแต่ละวันจะเป็นยังไง เพราะว่างวดนี้เราจะมาเจอแล้วก็มาลุ้นในวันที่สามสิบธันวานะคะ บอกก่อนนะคะว่างวดนี้นะคะ เรามาเจอกันที่สามสิบธันวานะ เดี๋ยวก็เฮ้ยเดี๋ยวก็หลงวันว่า วันที่หนึ่งหรือเปล่านะ สามสิบเอ็ดหรือเปล่า ไม่นะจ๊ะ ไม่นะจ๊ะ เราจะมาเจอกันวันที่สามสิบธันวา เราจะได้รู้ว่าแต่ละดวงจะเปรี้ยงปังปังเวอร์เวอร์ขนาดไหน โอเคค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลาขออนุญาตเปิดดวงประจำสัปดาห์ของผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์แล้วนะคะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์นะคะ ใน อี พี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ได้แก่ โอ้ ชูแวบ อืม ร้อนแรงดีเหลือเกินนะคะ โอเค คะแนนเต็มสิบนะคะ คะแนนเต็มสิบ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ อาจารย์ให้แค่สี่คะแนนเอง วันจันทร์ในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อาจจะดวงของคุณอาจจะยังไม่ได้ดีต่อใจสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ระวังไพ่ตัวห้าดาบนี้คือเมาไม่ขับห้ามประมาทในการใช้ชีวิตเด็ดขาด เดี๋ยวเรามาฟังการทำนายกันเลยดีกว่าเนาะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีฉลูหรือว่าปีวัวทอง คุณได้ไพ่ควีนถือถ้วยไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ บอกก่อนว่าปีใหม่อาจจะไม่ได้หยุดงานเท่าที่ควรนะคะ เพราะว่างานเก่าก็เร่งๆ งานใหม่ก็ต้องวางแผนปีหน้าไตรมาสหนึ่ง สอง สาม อีโควิดก็เข้ามาอีก มันเลยทำให้เราต้อง support งาน A B C D เขาเรียกว่าวันหยุดก็เหมือนไม่ได้หยุด พอเราจะหยุดปุ๊บลูกน้องก็โทรตาม นายทำอย่างนี้ถูกไหมเอ้ยนายเดี๋ยวก็จะมีการส่งสินค้าแบบนี้ถูกไหมเอ้ยนาย drop เงินให้หน่อยเอ้ยนายบัญชีเดินแบบนี้จริงไหมทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเหนื่อยหนักสาหัสสากรรจ์เหลือเกินและเป็นไปไม่ได้ที่เราต้องพูดถึงปีหกสามที่ผ่านมาด้วยว่าคนที่เกิดวันจันทร์บอกเลยว่าเหนื่อยมาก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 พามพามพามกอไก่ล้านตัวเลยจ้าต่อด้วยไพ่ห้าดาบนะคะไพ่ห้าดาบต้องบอกก่อนนะคะว่าที่ผ่านมาหกสามและส่งท้ายไปถึงปีหกสี่บริวารยังนำแต่เรื่องมาให้เรายังต้องคอยต้องเข็นเข็นถูถูไถไถชี้นำแนวทางบางคนแทบจะป้อนข้าวป้อนน้ำให้ลูกหลานเลยนะคะบางครั้งก็ต้องปล่อยให้เขาเดินเองบ้างนะคะอย่าไปพึ่งบอกเฮ้ยเธอทำไม่ได้มามาเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวป้าช่วยนะช่วยถึงเวลาเขาก็จะเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่ออย่าเป็นในนิทานที่ว่าผู้ใหญ่พ่อแม่รังแกฉันตัวนี้เตือนแล้วนะคะเตือนแล้วเนาะ รวมถึงนะคะส่งท้ายปีกู้ค้ำประกันห้ามเด็ดขาดนะคะเพราะว่าไม่ใช่โบนัสออกเห็นเรารวยปุ๊บพี่ขอหน่อยพี่อย่างนู้นพี่อย่างนั้นค้ำประกันอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นบอกเลยนะคะว่าระวังหมายศาลปีหกสี่กำลังจะโผล่มานะคะอันนี้เตือนแล้วนะอย่างที่บอกไงคะว่าควีนถือเหรียญวันหยุดก็เหมือนไม่ได้หยุดเพราะว่าต้องคอย maintenance บริหารงานด้วยตัวของตัวเองโดยเฉพาะโควิดกลับมา social distancing เจลแอลกอฮอล์ล้างมือแมสก็ต้องทำนะคะบางคนร้านยอดขายตกขึ้นมาทันทีทันใดบางคนทำยำทำอาหารทะเลขายปุ๊บเจอโควิดมาในสาเหตุนู่นนั่นนี่ยอดขายตกมันเลยทำให้เราเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยตลอดเวลานะคะเราขายของดิบมันตกเราก็ทำของสุกขายนะคะมันจะได้ยอดขายขึ้นมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ผู้ที่เกิดวันจันทร์ signature ของคุณให้คุณทำบุญเกี่ยวกับพวกการปล่อยปลาในทางน้ำไหลหมาแมวจรจัดหรือว่ามูลนิธิหมามูลนิธิแมวได้นะคะเพราะว่าบริวารคุณยังนำแต่เรื่องมาให้เขาเรียกว่ายังไม่ได้มีเรื่องที่ดีต่อใจสักเท่าไหร่นะคะสำหรับสาวกของคนที่เกิดวันจันทร์ สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะจะได้ไพ่ที่ดีหรือเปล่ามาดูกันเลย ว้าวคิงถือเหรียญมาแล้วอืม ต้องบอกก่อนนะคะว่าไพ่ตัวนี้ไม่ธรรมดาจ้าสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารคะแนนเต็มสิบอาจารย์ให้ หกจุดห้า คะแนน ถือว่าดีนะต้องตอบก่อนว่าถือไม่ดีถือว่าดีนะเพราะว่าการเงินดีการงานเด่นแต่เสียอย่างเดียวในลักษณะดวงของความรักไม่ค่อยดีต่อใจสักเท่าไหร่ เพราะผู้ที่เกิดวันอังคารคุณได้ไพ่สามดาบไพ่สามดาบคือไพ่แห่งการที่ไม่สามารถพึ่งพาอาศัยใครได้เลยเขาเรียกว่าอัตตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนจ้าแล้วก็ที่สำคัญคนที่เกิดวันอังคารขออนุญาตนิดนึงนะคะระวังดวงชะตาจะโดนเท จะโดนเทในเรื่องของการเคาน์ดาวน์ปีใหม่นะคะ หรือว่าอยู่ๆแฟนก็คนรักมาบอกเลิกในช่วงเทศกาลปีใหม่ อ้าวเดชะบุญ เทศกาลอื่นวันอื่นไม่ไม่บอกมาบอกวันปีใหม่แล้วทำให้เรารู้สึกทุกข์หนักกว่าคนอื่น แล้วก็ระวังการดื่มแอลกอฮอล์ที่บอกหูเมาจนหัวลาน้ำไม่สนใจบอกเฮ้ยจัดดื่มอัดเข้าไประวังเกณฑ์การเกิดอุบัติเหตุดีๆด้วยนะคะ เน้นย้ำนะคะ คนเกิดวันอังคารรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงานจะดีกว่า เพราะว่าคุณได้ไพ่ตัวนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าคุณได้ไพ่แปด ไม้เท้า ไพ่แปดไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในกองติด top สิบหรือ top สิบนะคะ เป็นไพ่แห่งการมีชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศ ใครที่เกิดวันอังคารที่ต้องใช้ในระบบของหน้าตาไม่ว่าจะเป็นในหน้าค้าที่ค้าคอนโด หรือว่าอ่าเป็น ambassador ต่างๆนานา หรือว่าเป็นเกี่ยวกับ พี อาร์ เอ็ม ซี ตัวเนี้ยจะได้เปรียบเขามากๆ เพราะคนที่เกิดวันอังคารมีโอกาสนะคะ ชูในเรื่องของการเปลี่ยนโปรไฟล์ การเปลี่ยนภาพลักษณ์จะได้นำเงินนำงานกลับมาหาคุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะปีที่ หกสาม ปี หกสาม ที่ผ่านมาคนเกิดวันอังคารเก่งที่ยังเอาตัวเองรอดยังถูๆไถๆในวิกฤตนะคะ ในวิกฤตตลอด หกสาม และวิกฤตนี้ต้องบอกว่ามันจะทิ้งทุกข์แล้วปี หกสี่ คุณจะเปิดเลิกเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดงานได้มากกว่านี้ แต่ความรักอาจจะมีเรื่องของการละของละแหงเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร signature ในการทำบุญของคุณให้คุณไปไหว้พระตรีมูรติ ถ้ามีโอกาสนะคะ ไปไหว้พระตรีมูรติ หรือว่าทำของคู่ในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ คำว่าทำของคู่ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นเทียนหนึ่งคู่ หรือว่ารองเท้าเจการช่อมซ้อนสามารถทำได้นะคะ เขาเรียกว่าทำอะไรเกี่ยวกับคู่คู่ หรือว่ามีโอกาสก็ให้คนรัก อ่ะเธอเกี่ยวก้อยกันนะ เอาเดี๋ยวไปทำบุญกันนะคะ เขาเรียกว่าจะให้ความรักอยู่แน่น ต้องใช้บุญวาสนาส่งกันสักนิดหนึ่งนะคะ บอกแล้วนะ ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์วันอังคารก็ต่อของคนที่เกิดวันพุธนะคะ วันพุธจะสมหวังหรือเปล่า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธ โอ้วันพุธแรงนะเนี่ย แรงเพราะว่ามีไพ่เงินเกิดขึ้นแล้วไงคะ เดี๋ยวต้องรู้ว่าลุ้นสองตัวหลังจะดีหรือเปล่านะ โอ้โห ถามว่าดีไหมอ๋อก็พอเหนื่อยกับเขานิดๆหน่อยๆเนาะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ คะแนนเต็มสิบ อาจารย์ให้ หกจุดห้า คะแนน เพราะว่าคนที่เกิดวันพุธนะคะ กลัวอย่างเดียวคือมาติดไพ่เดอะมูน คือไพ่ตัวนี้แหละ คนที่เกิดวันพุธนะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องวิบากกรรม หรือว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก เพราะว่าคนที่เกิดวัน พุธถ้าตอนนี้เกิดอุบัติเหตุบอกเลยนะคะ ว่ามันเป็นกรรมที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถสวดมนต์สมาธิแผ่บุญกุศลจากอย่างน้อยกรรมหนักเป็นเบาเบาเป็นแผ่วแผ่วคือยังมีแบบขดข่วนแบบตะขิดตะขิดนะคะ ถามว่ากรรมเราหลีกเลี่ยงที่จะเจอได้ไหม ยากที่จะเลี่ยงหลีกเลี่ยงที่จะเจอ แต่เราหลีกเลี่ยงการปะทะ ไม่ใช่ว่าเราไม่ทำบุญปุ๊บ โอ้โห ตบเลยโป๊ะหนักเลยจ้า แต่ถ้าเราทำบุญแล้วตบเห็นไหมตบโดนเหมือนกันแต่มันเบาไม่มีเสียง เพราะคนที่เกิดวันพุธนะคะ คุณได้ไพ่เดอะมูนคือไพ่แห่งการติดสินบนกับสิ่งลี้ลับเป็นโลกของเจ้ากรรมนายเวรกำลังเร่งถามหา ใครที่เกิดวันพุธที่ช่วงนี้ไปงานอวมงคลไม่ว่าจะเป็นงานศพต่างๆนานานะคะ กรุณาพบด้ายแดงติดไว้บ้าง หรือว่าพบก้านทับทิม หรือว่าใครที่อยากจะทำเคสตัวไหนก็พกติดตัวไว้บ้างนะคะ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีสิ่งลี้ลับติดตามกันมา โอ้โห ฟังปุ๊บทุกคนบอกขนลุกซู่เลยจ้ะ อาจารย์จริงเหรอคะ หนูไม่อยากเจอเลย บอกเลยว่าทุกคน โอ้ ขนหัวลุกตั้งเลยจ้า ถึงบอกว่าเตือนไว้ก่อนนะจ๊ะ รวมถึงคนที่เกิดวันพุธนะคะ คุณได้ไพ่แปดเหรียญนะคะ ไพ่แปดเหรียญคือไพ่แห่งการมีชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศและงานที่ทำอยู่ณทุกวันนี้เป็นงานที่สามารถจะปั่นเงินปั่นงานหาเราได้ ใครที่เกิดวันพุธกรุณาขอร้องสักนิดนึง อย่าเพิ่งคิดที่จะลาออกนะคะ อย่าเพิ่งคิดที่จะเปลี่ยนงาน เพราะว่าด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจเกาะขาเก้าอี้ตัวเองไว้แน่นๆจะปลอดภัยที่สุด รวมถึงใครที่เป็นแม่ค้าออนไลน์พ่อค้าออนไลน์ต่างๆนานา ตอนนี้น้ำขึ้นให้รีบตักทุกเศรษฐกิจอาจจะดาว อาจจะเงียบ จี เอ็ม พี ส่งออกไม่ได้นู่นนี่ แต่คนเกิดวันพุธสวนกระแสเลยจ้ะ ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า มีร้อยขายร้อย มีแสนขายแสน มีหมื่นขายหมื่น แล้วที่สำคัญช่วงนี้กำไรจะมาแบบทวีคูณเลยนะคะ รวมถึงคนที่เกิดวันพุธนะคะ ต้องบอกว่ายินดีด้วยจ้า เพราะว่าคุณมาติดไพ่ The Love ไพ่ The Love คือไพ่แห่งการที่กำลังจะได้สละโสดจ้า ยิ้มหน้าบานเลยนะจ๊ะกำลังจะได้สละโสดนะคะ แล้วใครที่กำลังเล็งๆดูดูว่าเอ้ยคนนี้จะเป็นคนที่เขารักเราจริงหรือเปล่านะ ปีนี้จะได้มีการเกี่ยวก้อยเขาดาวกันหรือเปล่า ตัวนี้กำลังจะเกิดขึ้น หรือว่าใครโสดอยู่ตึ้ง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 ไปงานนู่นนี่ดันชนนะคะ สะดุดปุ๊บด้ายแดงผูกมัดนิ้วก้อยกันเลยจ้ะ เพราะว่าคุณกำลังจะมีเสน่ห์และได้สละโสด ฟันตรงล้านเปอร์เซ็นต์จ้า ไม่ธรรมดาค่ะ ต่อนะคะ เราก็ไปกันเลยดีกว่า ต่อนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ จะสบดีจริงหรือเปล่า เรามาดูวันกันเลยดีกว่า ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ตึ๊ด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  โอ้โห วันนี้พฤหัสบดีก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะ เพราะมาติดไพ่เก้าถ้วยนะคะ ไพ่เก้าถ้วยคือไพ่แห่งการมีคนเปย์เศรษฐีนีเกิดขึ้น แต่ต้องมาลุ้นสองใบหลังนะ The best สิบเหรียญ The best เงิน The best งานจะมาหรือ โอ้โห แปดดาบมาแล้ว อุ้ยหกดาบ หกดาบไม่ใช่ เงิน โอ้โห ก็ยังถือว่าโอเคค่ะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ คะแนนเต็มสิบ เอาไป หกจุดห้า คะแนนเหมือนกัน ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ คุณได้ไพ่เก้าถ้วยนะคะ ไพ่เก้าถ้วยเห็นไหม เป็นไพ่ของบุรุษทรงสำอาง มีหมวก มีหมวกคือสมัยก่อนใครใส่หมวกคือถือว่าเป็นระดับชั้นสูง ชั้นเจ้านาย อ่า ชั้นขุนนางสูงนะคะ เพราะว่าไพ่เก้าถ้วยคือไพ่แห่งการเป็นเศรษฐีนีจะได้รับความเป็นอยู่ที่สุขสบายมากยิ่งขึ้น ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ บอกเลยว่าสิ่งอะไรที่ขอไว้ปรารถนาคุณจะได้ฟันตรงล้านเปอร์เซ็นต์เลยจ้า เอาไปเลยจ้าหนึ่งใบที่ดี รวมถึงนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีคุณได้ไพ่หกดาบ ไพ่หกดาบชีพจรจะไม่อยู่กับที่ถามว่าจริงไหมตอบเลยค่ะว่าจริง อาทิตย์นี้อาจารย์ก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นแล้วนะคะ เป็นไพ่หกดาบคือชีพจรไม่อยู่กับที่ และข่าวดี ปีหกสี่ ใครที่เกิดวันพฤหัสบดีกำลังจะอยากออกรถ ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ เพราะสมัยนี้จักรยานยนต์ก็ราคาเป็นแสนสองแสนก็มีนะจ๊ะ คุณจะได้ออกรถแล้วผ่อนได้หมดถึงปลายฝั่งแน่นอน ฟันตรงล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ รวมถึง รวมถึงใครที่อยากจะเดินทางไปทำงานตรงต่างประเทศ หรือว่ามีการติดต่อประสานงานกับคนต่างถิ่นต่างฐาน หรือว่าอยากจะเอาออเดอร์ไปลงภาคนู่นภาคนี่ภาคนั้น สมมุติคุณอยู่ภาคกลางอยากได้ออเดอร์ไปลงภาคใต้ภาคเหนือบอกเลยนะคะ ว่าคุณกำลังมี consult contact ที่มากขึ้นนะคะ บอกเลยว่ายินดีด้วยจ้า แต่คนเกิดวันพฤหัสบดีขอนิดนึงนะคะ คุณมาติดไพ่ราชินี ไพ่ราชินีคือไพ่แห่งการอารมณ์เสีย อารมณ์วีน อารมณ์หมอจอย อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง โดยเฉพาะความรัก บางทีช่วงปีใหม่คริสต์มาสเขาดาวโห แฟนเราแต่งตัวเซ็กซี่ก็ห่วงจ้า หรือว่าบางทีผู้ชายแฟนเราเป็นผู้ชาย โอ้โห เปิดออกเห็นกล้ามเป็นมัดมัด เราก็รู้สึกน้ำลายไหล แต่เราก็ห่วงที่ชะนีมามองนะคะ ทำให้อาจจะมีเรื่องของการขุ่นคงหมองมองใจ รวมถึงช่วงนี้คนเกิดวันพฤหัสบดีอย่าไปพึ่งพาอาศัยใครนะคะ เพราะว่าถ้าพึ่งปุ๊บ เขาก็อาจจะไม่ได้นำในสิ่งที่เราปรารถนา เช่น เฮ้ยเธอเธอเราฝากซื้อข้าวต้มกุ้งเลยสิ พี่กุ้งหมด ซื้อข้าวต้มปลาไม่ถามเลยเลยว่าเราไม่ได้อยากกินอันนี้ค่ะ มีการยัดเยียดความรู้สึกให้ออกแนวประมาณนี้เนาะ แต่แต่ signature ในการทำบุญของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีคุณสามารถทำบุญเกี่ยวกับอิฐหินดินทรายได้ หรือว่าใครที่ว่างๆ หรือว่าถือเคล็ดระหว่างการเปลี่ยนผ่านของพศให้คุณไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองก็ได้ค่ะ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองก็จะทำให้คุณเสริมทรัพย์เสริมฤกษ์เสริมความมงคลได้มากกว่านี้จ้ะ ฟันตรงอย่าลืมนะคะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะจ๊ะ โห แต่ละวันก็ถือว่า perfect perfect เหมือนกันนะเนี่ย ต่อนะคะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์นะคะ ศุกร์จะสมหวังหรือเปล่า เพราะ อี พี ที่ผ่านมาที่เราดูผ่านช่องทางของ Facebook วันศุกร์ไม่ค่อยจะสมหวังสักเท่าไหร่ วันศุกร์ก็ฮ่าเหนื่อยพอสมควรจ้ะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์นะจ๊ะจุ๊บโอ้โห ไพ่ปากเสียขึ้นมาอีกแล้วนะจ๊ะ เพราะควีนถือดาบเป็นไพ่ของการปากเสียนะคะ โอ้โห วันนี้นะคะ คะแนนเต็มสิบนะคะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์คุณเอาไป สี่จุดห้า คะแนน ปล่อย เพราะว่าคุณมาติดไพ่ควีนถือดาบ ไพ่ควีนถือดาบคือไพ่แห่งการปากเสียปากวีน เขาเรียกว่าเป็นไพ่แห่งการพูดจาขวานผ่าซาก อยากพูดก็พูดขึ้นมาทันทีทันใดจนทุกคนบอกสะอึ้งขึ้นมา หรือว่าเขากำลังคุยเฮฮาปาร์ตี้ อุ้ยปีใหม่กำลังจะลันลาหลั่นล้าหลั่นล้าอยู่อยู่ๆก็พุ่งขึ้นมาป้องทำให้งานก่อยนะคะ ใครที่เกิดวันศุกร์ต้องระวังคำพูดคำจาสนิดสะหน่อยสะน้อยนะคะ ระวังกันที่พูดจาที่บอกทุกคนบอกอืม นี่ออกจากปากหรือออกจากอืมต่อเต่าเนี่ยเอออืมนะคะ อันนี้ก็ระวังกันด้วย ทำให้คนเกิดวันศุกร์นะคะ คุณได้ไพ่ฤาษีถือคบเพลิง คือไพ่แห่งการอยากอยู่ตัวคนเดียว อยากอยู่แบบสันโดษ อยากแบบบอกไม่ยุ่งกับใคร พุทธหนอ ทองหนอ ปีใหม่หนอ ไม่ยุ่งกับใครหนอ ไม่มีใครยืมเงินหนอ ไม่ให้ใครหนอ เพราะว่าช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์จะโดนมะรุมมะตุ้มนะคะ มะรุมมะตุ้มก็คือหนึ่งมีคนมาขอยืมเงิน มีคนมาบอก เอ้ยพี่ช่วยหนูหน่อย พี่หางานหานู่นหานี่ให้หนูหน่อย พี่อย่างนู้นอย่างนี้ จนคนเกิดวันศุกร์เบื่อ เบื่อเสร็จก็อยากจะไปปลีกวิเวก อยากไปอ่าปฏิบัติธรรม อยากอยู่แบบตัวคนเดียวนะคะ แล้วก็พอเราปลีกวิเวกอยู่แบบตัวคนเดียวไม่พอ ใครที่เกิดวันศุกร์ถ้าพร้อมในการตั้งครรภ์บุตรก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีปีฉลูหรือปีวัวทองนะคะ แต่ถ้าใครเกิดวันศุกร์แล้วไม่พร้อมต่อการตั้งครรภ์คุณต้องรู้จักป้องกันตัวเองนะคะ คอนดอมใส่ซะ แต่ไม่ใช่ใส่ผิดจุด ใส่ผิดจุดยังไงก็ตั้งครรภ์ได้นะคะ หรือว่าพอถอดออกมาต้องเช็คนะคะว่าอ่าคอนดอมมีการรั่วมีการแตกหรือเปล่า เพราะว่าอสุจิอาจจะแทรกตัวแล้วก็ทำให้คุณตั้งครรภ์ได้นะคะ เตือนไว้แล้วเนาะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ คนเกิดวันศุกร์คุณก็จะได้รับคำยินดีปรีดา คำยินดีปรีดาคือ เช่นลูกสอบได้ที่หนึ่ง สามีเลื่อนตำแหน่งสอบชิงทุนได้ หรือว่ามีอ่า ครอบครัวได้พ็อกเก็ตบังนี่ หรือว่าได้อั่งเปากับเจ้านายโบนัสก้อนใหญ่ๆตัวนี้เกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็ยินดีด้วยจ้า อันนี้วันเสาร์แล้วนะคะ วันเสาร์แล้วนะคะ มาเลยดีกว่า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันเสาร์ได้แก่ โอ้โห วันเสาร์ก็ไม่ธรรมดาจ้า อัศวินถือเหรียญจ้า อัศวินถือเหรียญเกิดขึ้นแล้วจ้า ผู้ที่เกิดวันเสาร์อัศวินถือเหรียญมาแล้ว The Fool The Fool อื้อหือ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ คะแนนเต็มสิบ คุณเอาไป ห้าจุดห้า คะแนน ก็ถือว่าพอได้อยู่นะ ต้องบอกว่าปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปี เดอะเบส ของวันเสาร์พอสมควรนะคะ วันเสาร์บอกเลยว่าเป็นวันที่โหทำอะไรก็ขาขึ้นขาลงตลอด ถามว่าเขาลงไหม ต้องบอกว่าช่วงจังหวะบางทีลงก็จริง แต่สุดท้ายก็กู้วิกฤตขึ้นมาได้นะคะ ถือบอกเป็นอะไรที่ยิ้มง่ายมากสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เรามาฟังกันเลยดีกว่า ขออนุญาตตัวนี้ก่อนเนาะผู้ที่เกิดวันเสาร์คุณได้ไพ่อัศวินถือเหรียญ ไพ่อัศวินถือเหรียญคือชีพจรจะไม่อยู่กับที่เดินทางจะรับทรัพย์ ทะเบียนรถจะให้โชคให้ลาภ คิดอะไรไม่ออกซื้อทะเบียนรถนะคะ บอกเลยนะคะว่าทะเบียนรถจะให้โชคให้ลาภ ล้านเปอร์เซ็นต์ฟันธงนะคะ ฟันธงเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าใครต้องการติดต่อประสานงานหรือว่าอยากมี contact จาก เอ บี ซี ดี คนเกิดวันเสาร์บอกเลยว่าจะได้ contact มากขึ้น อย่าบ่นว่าเหนื่อยนะ มีงานดีกว่าไม่มีขายไปเลยค่ะ คุยไปเลยจ้ะ อย่างน้อยคุณก็ยังมีโอกาสแต่ละวัน โอกาสมากกว่าวันอื่นๆนะ รวมถึงคนที่เกิดวันเสาร์คุณได้ไพ่หนึ่งดาบ ไพ่หนึ่งดาบเป็นไพ่แห่งการกล้าคิด กล้าลงทุน กล้าแสดง กล้าได้ กล้าเสีย คนเกิดวันเสาร์อย่าทำตัวเหมือนแมวค่ะ งิบงิบงอยงอย เอ้ยจะเอาดีไหม เอ้ยจะเอาดีไหม บอกเลยนะคะ ต้องเป็นแมวแบบกล้าหาญ กล้าหาญคือ โอเค เดือนนี้เราจะฟันไปเลยค่ะ ลงทุนเท่าไหร่ กล้าซื้อหุ้น กล้าซื้อธนบัตร หรือว่าซื้อของที่เกิดขึ้น กล้าได้ กล้าเสียเกิดขึ้น ทำไปเลยนะคะ เพราะคนที่เกิดวันเสาร์คุณต้องเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง และคุณจะเปิดทรัพย์เปิดเลิกได้มากกว่านี้จ้ะ รวมถึงคนเกิดวันเสาร์นะคะ บอกเลยว่าวันอื่นนะคะ อาจจะต้องทำงานจนถึงวินาทีสุดท้าย แต่คนเกิดวันเสาร์ไม่ต้องนะคะ เพราะว่าคุณได้ไพ่ The Fool ไพ่ The Fool คือไพ่แห่งการไปเที่ยวอิสระ happy จ้ากำหนดการอาจจะได้หยุด สามสิบ แต่คนที่เกิดวันเสาร์อาจจะหยุดตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วนะคะ บอกเลยว่า happy แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์จ้ะ ใครจะทำอะไรก็ช่างมัน แต่เราบอกเลยนะคะ ว่าเราได้หยุดก่อนพักก่อนนะคะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ได้ไพ่กล้าหาญเกิดขึ้น ได้ไพ่ของอ่ามี contact time ในการเกิดขึ้น คนที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสหาฤกษ์การไหว้พระแม่ธรณี ไม่ว่าจะเป็นการไหว้กลางแจ้ง หรือว่าใครอยู่กรุงเทพก็ไปแถวๆสนามหลวงจะเจอองค์พระแม่ธรณีนะคะ แต่ถ้าใครไปจันทบุรีมันก็ไปตรงจันทร์ทางไปตัดเลี้ยวซ้ายมือก็จะเจอองค์พระแม่ธรณีคุณสามารถไหว้ได้หรือว่าที่ไหนสะดวกมีพระแม่ธรณีไหว้ได้เลยจ้าเลิศค่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เราก็จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะดีไหมเนาะ โอ้ยังโชคดียังได้ไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะหนึ่งไม้เท้าเงินมาไหมสามไม้เท้าโอ้โห ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะคะแนนเต็มสิบคุณเอาไป อ่าใจดีเหลือกันวันนี้ส่งท้ายปีเอาไปสี่คะแนนพอ แต่มันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะสี่คะแนนเนี่ย ตัวเลขตัวเลขนะคะตัวแรกว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องการเงินเพราะว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์คุณได้ไพ่สี่เหรียญไพ่สี่เหรียญคือไพ่แห่งการขาดแคลนในระบบเกี่ยวกับเรื่องการเงินยังหมุนเงินอย่างหนักยังชักหน้าไม่ค่อยถึงหลังนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะบอกเลยนะคะการเงินสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจยังไม่ถึงสิ้นเดือนทำไมสิ้นใจแล้วนะโบนัสโบนัสออกหูโบนัสเข้าออกมาไม่เกินสามวิหมดเกลี้ยงใจนี่ตึ๊ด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 โอ้ยเหลือเงินหมื่นสองหมื่นเหนื่อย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 คนอื่นเหลือโบนัสห้าหกหมื่นแล้วเหลือหมื่นนึงก็หรูหราแล้วนะคะแต่ยังไงก็อย่าลืมหาความสุขให้กับตัวเองนะ รวมถึงนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์คุณได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าไพ่หนึ่งไม้เท้าต้องให้เครดิตเกี่ยวกับอาชีพที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นการประกอบอาหารที่อาจจะทำคุกกี้หน้าตัวรูปสัตว์รูปดอกไม้อะไรมาขายได้หรือว่าการทำน้ำอาจจะมีการเพิ่มวิปครีมหรือมีการอ่า challenge อุปกรณ์ challenge ของให้มีลูกค้าได้เล่นนะคะเพราะว่าไพ่หนึ่งไม้เท้าคือไพ่แห่งการมีชื่อเสียงมีไพ่แห่งความคิดสร้างสรรค์เป็นไพ่แห่งการที่เราคิดแล้วต้องลงมือทำ รวมถึงนะคะคนเกิดวันอาทิตย์อาจารย์บอกเราไงว่า คิดแล้วต้องลงมือทำแต่คนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกนะคะว่าได้ไพ่สามไม้เท้าคือไพ่แห่งการปากหอยปากปูเน้นย้ำนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะยังเจอไพ่ของการปากหอยปากปูพูดนู่นพูดนี่ตลอดเวลาพูดอยู่ด้านแหละพูดจนรำคาญคนที่เกิดวันอาทิตย์บางทีนะคะต้องเอาหูไปนาเอาตาไปไล่บ้างนะคะส่วน signature ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะให้คุณทำบุญเกี่ยวกับพวกชำระหนี้สงฆ์นะคะเน้นย้ำพวกชำระหนี้สงฆ์นะคะหรือว่าเกี่ยวกับการไหว้พระแม่ธรณีอ่าพระแม่ขอโทษพระแม่รัศมีเทพีแห่งความมั่งคงมั่งมีมั่งคั่งหรือว่าองค์พ่อพระสังกัจจายนะคะหรือว่าเศรษฐีนวโกฏหรือว่าใครที่มีเหรียญพระคลังสะสมก็สามารถเอามาบูชาได้นะคะต้องบอกก่อนอาจารย์ได้แล้วเนาะแต่วันนี้ต้องบอกนะคะว่าเรามาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะที่สำคัญเคยบอกไว้แล้วเนาะว่าเราจะให้ตัวเลขมงคลนะคะเราก็จะมาดูหน้าไพ่ดีกว่าว่าองค์พ่อจะให้ตัวเลขมงคลในทิศทางไหนนะคะขออนุญาตนิดนึงนะคะเรามาลุ้นพร้อมกันดีกว่าเนาะ รู้สึกว่าทุกคนตื่นเต้นใน อี พี ตัวเลขมากเลยนะคะโอเคขออนุญาตนิดนึงนะคะเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึง อาจารย์ต้องกรีดใหม่ เพราะว่ามันไม่ ปรึ๊บอ่า โอ้ยขอขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์อาจจะไม่เหมือนยูทูบเบอร์คนอื่นนะคะ เพราะว่าเราทำแบบบ้านๆค่ะนะคะ อาจจะงบไม่มีนะคะ แต่ทำด้วยหัวใจที่แท้จริงนะคะ อย่างแรกนะคะ อ่า เขียนสัญลักษณ์องค์พ่อก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนได้แต่สิ่งดีๆนะคะ อนุโมทนาบุญนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ โอเค ขออนุญาตนะคะ อ่า องค์พ่อให้ลูกหลานนะ สองตัวก็ยังดีนะคะ องค์พ่อจ๋า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ โอเค อ่า ขออนุญาตค่ะ <coughs> ช่วงนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะ นี่นะคะ ตัวเลขมงคลท้าย อี พี นะคะ เป็นการที่เราขออนุญาต เปิดตัวเลขเลยปุ๊บ อืม สามนะคะ สามถ้วยคือเลขสามเป็นองค์ประกอบค่ะ ถามว่าที่อาจารย์ให้ไปมีไหม ตอบก่อนนะคะว่าเลขสามมีจ้า เย้ สามไปแล้ว เอาวางนี้ก่อนละกัน ต่อนะคะ สามไปแล้ว อ่า อ่า ขออนุญาตวางตรงนี้ ปุ๊บ ไพ่ควีนถือถ้วยไม่ถือว่าจัดเป็นตัวเลขค่ะ เก็บไว้ก่อน ไม่เป็นไพ่องค์ประกอบ ตัวถัดไป ชวบ ควีนดาบค่ะ ควีนดาบคือต้องเชื่อมั่นในตัวเลขนี้ ถ้ามีไม่หลายตัวเดี๋ยวอาจารย์ให้ต่อ ไม่ต้องกลัว สุดท้ายสามเพิ่มเลย สามกับเก้านะคะ อุ้ย เลขนี้สวยจัง โอเค ในสิ่งที่องค์พ่อให้มานะคะ ท่านให้มานะคะ เด่น สามกับเก้าค่ะนะคะ เด่นสามกับเก้า ก็บอกเลยว่าเราจับไปก็คือมี สามเก้า สามหก แล้วก็ สามเจ็ด วงเล็บ ไปกลับเองเด้อ คนอื่นชอบ ไปไม่กลับ กลับเองเด้อ ระบบสามตัวก็จะเป็น กลับเองนะคะ อ่า ตามนี้นะคะ ถามว่ามีตรงไหมคะ มีตรงนะคะ แต่อาจารย์ว่าอาจารย์ต้องไปซื้อเลขตัวนี้นิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นตัวพศสามหกหกสามกลัวมันกลับเลขหกมาเป็นเลขเก้า เดี๋ยวจะหัวทิ่มเกิดขึ้นนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งคุณจะได้ไม่พลาดคลิปหรือว่าคำอวยพรดีๆ การเสริมดวงชะตานะคะ แล้วก็วันนี้เราก็ดูดวงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากมาเจออาจารย์ก็มาในช่องทางของ Facebook นะคะ พิมพ์เลยค่ะ คเนชาพันล้านนะคะ อ่า ถ้าใครอยากจะเจอในอาจารย์นะคะ เจอในช่องทางคเนชาพันล้านนะคะ พิมพ์ search ได้เลยคเนชาพันล้าน Facebook ยังไงก็เจอค่ะ แล้ววันนี้ก็ส่งท้ายคลิป อี พี นะคะ ด้วยตัวเลขมงคลนะคะ ตัวเลขมงคลนะคะ เป็นแนวทาง เป็นวิจารณญาณนะคะ ชอบก็ F ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านค่ะ แต่ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการส่งท้ายปีเก่าแล้วต้อนรับปีใหม่ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเนาะที่คอยช่วยเหลือดูแลคเนชาพันล้าน แล้วก็อ่าให้การสนับสนุนมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคล อ่า การเสริมเทียนดวงประทีปต่างๆนานานะคะ แต่สุดท้ายเราก็ไม่พลาดที่จะต้องขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศศรีสมุทธาราคเนชาพันล้านนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า องค์พ่ออยู่ไหนวะ อยู่นี่จ้า โอเค ตั้งจิตตั้งใจขอพรองค์พ่อนะคะ โอมศรีสมุทธาราคเนชาพันล้าน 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 โอมคังคณปติเยนะโมนะมหา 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 โอมศรีคเนสยะนะมหา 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 คำพรใดๆที่ลูกหลานขอองค์พ่อศรีสมุทธาราคเนชาพันล้าน ขอให้ลูกหลานประสิทธิประสิทธิผล ขอให้ลูกหลานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ Happy New Year มีแต่ความสุขความเจริญ รับทรัพย์ตลอดทั้งปี รับทรัพย์ตลอดทั้งเดือน รับทรัพย์ตลอดทั้งวัน มีแต่ความสุขความเจริญ โอมชาติ ชาติ ชาติ เจอกันใหม่ อี พี หน้าวันที่สี่มกรานะคะ เจอกันปีหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า